ทุกคน วันนี้เรามาเจอกันในช่อง BM 9 Dash กันนะ เราก็เดินมายังไม่ได้ทำอะไรเลย เมื่อกี้ก็เล่นมือถือแล้วไป2 ชั่วโมง ต้องไปให้แมว ไปให้อาหารแมวแล้วก็ทำความสะอาดบ้านนี้ให้เสร็จด้วย โอเค ก็ตอนนี้ก็ที่บ้านให้อาหารแมวกันนะทุกคน มันหิวมากๆ ลูกมันหายไปไหนไม่รู้2 ตัว แล้วก็ต้องไปที่กาเวอีก เฮ้ย วันนี้ก็ได้พักเปล่าวะเนี่ย เมื่อกี้เราก็เลยมือถือจนเพลินเราไม่ได้ทำอะไร อร่อยไหมแมว แมว มีปนาสิหิวข้าว มันหิวข้าว ให้มันประมาณวันละ2 ครั้งไงอาจจะหิวนิดหน่อย ไปละ เดี๋ยวเจอกันตอนที่ไปกาเว
ไปถามรามีว่ารูบิก
Bagi lebak dah, timik bagi lebak ah. Ha, ambil air tu di mak. Ambil air lebak.
Lupa tu ni.
Eh?
Tekek.
เบื่อ ไม่มีใครอยู่บ้านเลยวันนี้ทำอะไรดีอ่ะ ทำไมทุกคนทิ้งเราไปหมดเลย ก็จะเฮ้ยว่าก็ต้องต่อหน้ากล้องเราต้องเป็นคนขยัน เฮ้ย ค่ะ ปิดหน้าต่าง คนเดียวต้องป้องกันตัวเอาไว้ เดี๋ยวก่อน ให้มันเบื่ออย่างเงี้ย กินข้าวก็ไม่ค่อยคิด โอ้ย โอ้ไม่ได้ออกโลกมานาน แสบตาชะมัดเลย เบื่อของแท้ ก็วนลูปอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรจะทำ แต่ว่า อาหารแมวเราก็ยังไม่ได้ให้เนาะ ไปให้อาหารแมวก่อนไหม วันนี้เรามี ของเล่นอะไรบางอย่าง นั่น เราจะไปกับรถนั้น ไม่ใช่ไก่นะ รถ นั่น วันนี้ถ้าจะสนุกแล้วมั้ง แต่ก็ไปทำอาหารแมวแป๊บหนึ่ง